ให้พูดเลย
ไอ้เหี้ยพวกเราคือกิ้ง
กอง
อ๋อแก้ว
อ่ะกูช่วย
โอ้ยไปกลัวโถรัฐบาลไม่ ให้ตังมาไอ้อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เป็นไงไม่กลัว
เกิดขึ้นกะ
อ๋อนี่ไงโคบา
อ๋อ
โคบา
โอ้ crowbar ไม่เอาหรอกไอ้เหี้ยปืนครบมือขนาดนี้ มึงจะเอา crowbar มาทำอะไรอะกะเอาเอามาใช้ขี้ฟันเหรอ อ่ะหน่วยค้นหาค้นหาเลย ถ้าเจอหนังสือโป๊ก็แบ่งกันด้วยนะ
คนหาอยู่ อ้าวไม่ใช่แล้วจ้า
แต่ว่าเราต้องเอาไอ้นี่ดินี่นี่นี่อุ้ยเหี้ย
โอ้ย
ใครจะเข้าไป
เอาเองอะโจ๊ะนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเหี้ย
อุ้ย
แม่ กูว่ากูจะไม่เจอ
เป็นไงพี่ไก่ไม่
jump scare แล้วนะไอ้เหี้ย เฮ้ยกูว่าห้องสุดท้ายมีประเด็นใครจะเปิด เฮ้ยเหี้ย ที่ผมแล้วผมนี่จะ
โหลมีใครอยู่ไหมครับ
โอ้โห
โอ้
บล็อกก่อนบล็อกก่อน
ไอ้เหี้ย สนอะไรหน่อยๆก็ไม่ได้กูยิงแม่งก่อนเลยอืม
ตัวเปิดแล้วเหรอทุกคน
บอกเลยกูมินิกันยิงรัวๆเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้สัตว์ ขอโทษได้ปะล่ะไอ้สัตว์นะ โอเค อุ้ยเหี้ย
โอ้
อ้าวเหี้ย
โอ้ย เร็ว
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
เหี้ย กลัวเหรอสัตว์
เจน
น่ากลัวเหรอสัตว์แต่กูยิงแม่งเลย
เจนพวกเรามาหากันแล้ว เจน
ผิดเจแล้วยัดแม่
นี่เจน
อุ้ย อ้าว
เจนตายไปไซส์เจน
ไอ้เหี้ยเรายังผีตายด้วยว่ะไอ้เหี้ย น่าเจนชัดๆหน่อยดิ
ผมผมยิงหน้าเจนซะเละไปแล้วอ่ะ
อุ้ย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 
น่ากลัวเหรอสัตว์เดี๋ยวกูยิงแม่งเลยแต่เจอแม่งอีกจะฆ่าแม่งหน่อยนะเว้ย
เจน
ตอนตอน
ไอ้ไอ้เหี้ยกูยิงแม่งเลยสัตว์
เราเราโอ้ยอ่ะ
โอ้
เจนเจนมาอีกทำไมอะเจน พี่
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยกูจะตายอีดอก
เวียนเข้าไปดิ
เหนือเสียงมันร้อง อ้าว กูว่าประตูนี้มีประเด็นอ่ะกูเข้าไปก่อนก็ได้ คุณบาย What the fuck man ทุกคนลาก่อนกูตายก็ได้อีดอก
นี่ไง
ห้องอะไรวะ
โอ้ย
เดี๋ยวมันก็กดลงลิฟต์ได้ปะวะอุ้ยเฮียใครติดกูลง คุย
วิ่ง
เฮ้ยเฮียเนี่ย
โอ้ยฮัลโหล motherfucker
แหม
โอ้เกือบเจอเจแล้วมึง
เฮีย อีเจนมึงยิงทำไมอะไร
เฮ้ยเจน ไอ้เฮีย
เจน
เจไม่ตายว่ะเจไม่ตาย
เล่นเล่นนะเล่นเล่นนะ เล่นเล่นนะ
ไอ้เจนหนีเจนหนีเจนบอกกูไม่ให้มึงยิงตายแล้วอีดอก
เนี่ยพ่อมึงอ่
อันนั้นนี่
อันอันนั้น
ไปดิก้า
อันนั้นนี่
ไอ้ดิ
อันนั้นนี่
ก็เข้าไปดิ
ไปดิ
อันนั้นนี่
อ้าวกูไม่เข้ากูเข้าก็ได้อีกดอก
อันนั้นนี่
อ่ะไม่มีอะไรเลยอุ้ยเฮีย
ไอ้ไอ้
โอ้โอ้มันช็อตไอ้สัตว์เอ้ยแน่จริงเจนมึงก็มาแน่จริงเจนมึงก็ออกมาอุ้ยเฮีย
สองแปดสาม เจ็ด สี่หกห้า
อ้าวเฮียโอ้โห ได้ไงวะเนี่ย ไอ้เฮียจีเนียนว่ะไอ้สัตว์ ไอ้เฮียฉลาดเลยว่ะ ว้ายยังไง
อ้าว
ทุกคนพร้อมนะ
พร้อมแล้ว
ขอยาขอยา
ตึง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 อากาศกระสักยาตึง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 
ให้พี่กายด้วย
ตึงตึงตึงได้ละได้ละ ตึงตึงตึง ตึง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 
แม่ไม่อยู่หรอกหน้าลิฟต์อ่ะ
ตึง
ข้าว
ตึงอุ้ยเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไงรอดแล้ว
ออกได้แล้วเหรอ
ออกแล้วเหรอ
เหรอ
ในที่สุด
เอ๊ะ
สรุปเราคือ
นี่ เครื่องบินระเบิดตายกันหมดเลย
ไอ้เฮีย
นี่ไง
เฮ้ยในใจเจเจอยู่นี่เจอยู่นี่ ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์น้องเจนตอนโดนยิงหน่อยฮะคุณรู้สึกยังไงตอนที่โดนยิงไปฮะ
อ่าร้องไห้จนตาดำเลยค่ะ
ครับพวกเราคือเก่ง
กอง
แก้ว
เนี่ย
เอ้าอุ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย มีทีวีให้ดูด้วย
ไอ้เชี่ยบ้านต้องรวยแค่ไหนวะมีทีวีให้ดูในห้องน้ำนี่เหี้ย คือแบบเดี๋ยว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 อ่ากำลังกำลังล้างหน้าไปก็โอ้ต่างโป๊ พอเห็นแล้วหันไปดูควยเต็มหน้า อ้าวเปิดได้เฉยเลย
มันก็เพราะว่าโซฟามันจะมีแสงอะไรไม่รู้อ่ะมันใกล้ก็กดกด E อ่ะ อุ้ย
ทหารขึ้นมาทหาร มึงฝึกมึงฝึกมาเนี่ยมึงต้องขึ้นมึงต้องขึ้นให้ได้ ไอ้ควายเนี่ยมันไม่ขึ้นทางตรงเราลงไปไหม ยังยังยังนี่นี่ดูผู้บัญชาการนี่ดูจ่านี่ นั่น อ่ะอ่ะลงไปมันก็เจ็บตัวฟรีอ่ะ
ไอ้ตำรวจมือใหม่เอ้ย
อ่ะ
ใหม่
อ่ะตำรวจมือใหม่เปิดประตู เฮ้ยมันลงไปได้อีกนะเนี่ย
เที่ยวห้องใต้ดินเหรอ
โอ้โห แม่งยิงให้หายไอ้สัตว์
ห้องมันก็เยอะเหลือเกิน ให้กูเปิดห้องไหนล่ะ
กระนำกระนำไอ้กระนำไอ้กระนำให้กระเปิด ผมเปิดให้เองด้วย
อ่ะเข้าไปไอ้ทหารมือใหม่
เจอ
มึงอ่ะจ่าไม่เข้าอ่ะ
อ่าจะจ่า
ทหารมือใหม่ต้องอยู่ข้างหลังเลย
ไม่จ่าเนี่ยจ่าเนี่ยเป็นคู่เออใช่ว่ะอาวุโสสุด
มือใหม่ ต้องรับน้องเข้าใจไหม
ไอ้มึงรับน้องไปแล้วมึงมึงไม่ต้องเนียน
กูรับน้องแล้วมึงอ่ะ
มึงไม่ต้องเนียนมึงเข้าไปเลยมึงเข้าไปเลย
มึงไป
ไอ้เหี้ยมึงเล่นรุ่นน้องตลอดเลยมึงอะไป
ไปดิ
เอ้า
ก็ต้องหากุญแจใหม่
อันนี้ไง
นี่ไงกุญแจ โอ้
โอ้ย
ไหนจะเบียร์อะไรวะ ฮะ
It seems as if you only just arrived.
อุ้ย เขาไม่เคยทำให้ตัวเองรู้สึกแบบไม่ดีเลยนะ พี่จ๋า จะไปไหนวิว วิวถอดเกงวิวถอดเกงถอดเกงดิถอดเกง
เฮ้ยแหลก เฮ้ยเหี้ยแหลกติดติดติดลิ้นลิ้นติดติด
อย่าอย่าอย่ามาอ้างอย่ามาอ้างถอดเกงเดี๋ยวนี้สิครับพวกเราคือเกง
แก้ว
โอ้แล้วเรื่องคือเรากับเพื่อนโดนล็อกประตูบลาบลาแล้วก็พวกเราก็คือต้องพวกเราต้องถอดกางเกงแล้วพวกเราต้องเอากันให้เสร็จก่อนถึงจะไปได้
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เราเล่นกดสตาร์ท ไม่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 มึงไอสัตว์
นั่นแหละเออตอนก้าแก่มันก็เผื่อกินยาโคนันเจ๊ก็ลอยลอยลอยเข้าไป
อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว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 เอ้ย
ไม่ได้หรอ
เอ๊ะ ฉัน คือปีศาจจาก นรกหัวคก
นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทิ้งกูเฮ้ย เฮ้ยมึงเปิด โอ้ย
วิ่งตัวน่ะเอาดิ
เฮียเห็นนะเห็นปะเห็นปะเห็นปะ
เห็นดิ
ไอ้บิวนี่อย่าเล่น
เห็นเฮียอะไรมันจะล็อกกูหาห้อง ดูห้องอื่นไง โอ้โหห้องนี้อุ้ยจู่ยาว อุ้ยหาย ไอ้ต้องออกไอ้สัตว์ไอ้ต้องออก
เฮ้ยมีหมีหมี นี่
อะไรอะไร
เปิดให้กูก่อน
มีมีมีจวยขึ้นมาบนบนเตียงด้วยเฮ้ยนี่มันจะขังกูอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่พี่
เออ
นี่
เออ ไม่ได้ไม่ได้วิวนี่กูมีลูกน้องลูกน้องกูดีมากกว่ามึงอีกนี่ห้องอะไรอ่ะ
ไปลูกน้องดี
อ้าวไอ้สัตว์ให้กูอยู่คนเดียวอีกอ้าว ฮัลโหล it's me
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เปล่าเห็นพ่อเห็นพ่ออยู่แล้วตกใจ
นี่มันเข้าไปกันนี่นะ
ไอ้สัตว์เล่นพ่อกูแล้วอ่ะอ่ะเออเออ เออเออดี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  เออก็ใช่ก็ใช่อยู่แต่แล้วแล้วแล้วพ่อไอ้ก้าหรือพ่อไอ้ก้าหรือพ่อไอ้ก้า
เจ้าใจเย็นเนี่ยต้องใส่นี่แน่เลย
เฮ้ยนี่ไง ตรงห้องนี้เรายังไม่ได้เข้าไปเลยนี่หว่า
นี่ก็เป็นคนเปิดอย่างนี้เหรอ
เฮ้ย อันนั้นลี
แหมเอ้ย
น่ามันคืออันนั้นลี
หีหน้าหี อะไรอ่ะ
เจ้า
พี่ไม่ได้เห็นหน้าพ่อไอ้ก้าแล้วเฮีย หล่อมาก หล่อหล่อ
อยู่แล้ว
หล่อจนหลงเลยหล่อจนกูเผลอปิดไฟตัวเองเลยอ่ะ เอ้านี่ไง
เนี่ย
โอ้ก็จะได้ หาเน็ตดิเฮีย เฮ้ยอย่าขังกูดิเฮ้ยเฮ้ยโอเค เฮ้ยพังได้แต่ว่าต้องมุดไป โน่นต้องมาทุกคนต้องมา ตูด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 ูตูตูอะไรอะไรวะ Easter egg ไม่เอา Easter egg เอา Easter egg ไปก็ทำไม Easter egg ไอ้สัตว์ฮะ Easter egg เหรอตีแม่งเลยโอ้เสียเวลาว่ะกลับกลับกลับทุกคนกลับ ไม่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 ใช่ไอ ไอห้องที่มันเป็นรูอ่ะไอห้องที่มันเป็นตัวดำๆอ่ะที่มันดูบักบักอ่ะ
นั่นนั่นไงพังแล้วพังแล้วพังแล้วอีเวนต์เปิดแล้ว
เอาพังแล้วพังแล้ว เฮ้ยเปิดอะไรจริงด้วยเฮีย
ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
เดี๋ยวให้เปิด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  วะ บอสเหรอ
อุ้ย
อุ้ย เอาอีกแล้ว ไอ้บอสส้นตีนมันชิวแหละ
ใช่
แปดห้าสาม
นั่นเรียงเป็น alphabet ป่ะนั่นเลยเป็น alphabet ป่ะ
ใช่ แปดห้าสามเจอเจอห้องนั่นแหละแปดห้าสามหาเอเจอหาเอเจอ
ก็นั่นแหละที่การจะบอกเลย
ศูนย์แปดห้าสาม
พี่กายจะเลขศูนย์ได้ไงอะ
ใช่ไหมศูนย์ แปด ห้าสาม อ่ะได้แล้วไปเรามาจบครั้งสุดท้ายกันดีกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อเราเราออกแล้วผ่านแล้ว
เฮ้ยอ๋อ
เออ ถามว่าทำไมอันนี้คือครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่าการหาเกมดีๆแบบนี้ ในเกมเริ่มมันหายากมากซึ่งตอนนี้มันเริ่มไม่มีให้เล่นแล้วถ้าเราถ้าเรายังฝืนเอาแบบมาเล่นอีกมันจะเป็นแบบกากๆใช่ไหมกะ
ฮะ
ถ้าเราฝืนเล่นอีกมันจะเป็นเกมกากๆนะ
ใช่
เออจะเป็นเกมกากๆที่แบบไอเชี่ยไม่น่ากลัวแถมไม่ทำให้เราไม่ผ่านด้วยอะไรเงี้ยก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฮะทุกๆวิวเนี่ยโอ้โหบอกเลยกิงกล่องแก้วนี่เป็น อะไรที่ the best แล้วนะช่องอ่ะนะคนดูเยอะมากเลยกิงกล่องแก้ว
นี่เหรอ
เออ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม